ปรัชญาเฮอร์เมติก ซึ่งเน้นย้ำถึงเอกภาพของจักรวาล ความสอดคล้องระหว่างจักรวาลขนาดใหญ่และจักรวาลขนาดเล็ก และเส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณ มีความคล้ายคลึงกันอย่างมีนัยสำคัญกับทฤษฎีทางจิตวิทยาของคาร์ล ยุง โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวคิดเรื่องกระบวนการสร้างปัจเจกบุคคล บทความบล็อกนี้จะสำรวจองค์ประกอบสำคัญของปรัชญาเฮอร์เมติก และวิเคราะห์ว่าองค์ประกอบเหล่านี้เกี่ยวข้องกับจิตวิทยาแบบยุงและกระบวนการสร้างปัจเจกบุคคลอย่างไร หลักคำสอนพื้นฐานของเฮอร์เมติก 1. หลักการของจิตนิยม แนวคิดที่ว่าทุกสิ่งคือจิต แสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีต้นกำเนิดมาจากจิต จักรวาลนั้นถูกมองว่าเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นด้วยจิต ทุกสิ่งคือจิต จักรวาลคือจิต หลักการของการใช้ความคิด อธิบายว่าทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นด้วยความคิด จิตใจของคุณคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งที่คุณพบเจอในโลก ความเป็นจริงภายในของคุณ ความคิด ความเชื่อ และอารมณ์ หล่อหลอมความเป็นจริงภายนอกของคุณ นี่ไม่ได้หมายความว่าชีวิตเป็นภาพลวงตา แต่เน้นย้ำว่าสภาพจิตใจของคุณกำหนดการรับรู้ชีวิตของคุณเป็นส่วนใหญ่ ตัวอย่างเช่น คนที่มีทัศนคติเชิงบวกจะมองเห็นโอกาสในความท้าทาย ในขณะที่คนที่มีทัศนคติเชิงลบอาจรู้สึกพ่ายแพ้ในสถานการณ์เดียวกัน นี่คือหลักการลึกลับประการแรกใน 7 ประการที่กระตุ้นให้คุณตระหนักถึงความคิดของตัวคุณเอง เนื่องจากความคิดเหล่านี้มีอิทธิพลอย่างมากต่อประสบการณ์ชีวิตของคุณ 2. หลักการแห่งการโต้ตอบ มักสรุปด้วยวลีที่ว่า ข้างบนเป็นอย่างไร ข้างล่างก็เป็นอย่างนั้น ข้างล่างเป็นอย่างไร ข้างบนก็เป็นอย่างนั้น หลักการนี้หมายถึงการติดต่อกันระหว่างมิติการดำรงอยู่ที่แตกต่างกัน มิติกายภาพ มิติจิต และมิติจิตวิญญาณ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการเข้าใจสิ่งหนึ่งสามารถนำไปสู่การเข้าใจสิ่งอื่น ๆ ได้ ด้านบนเป็นอย่างไร ด้านล่างก็เป็นอย่างนั้น ด้านล่างเป็นอย่างไร ด้านบนก็เป็นอย่างนั้น หลักการนี้สอนเราว่ามีความสอดคล้องกันระหว่างระดับการดำรงอยู่ที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นระดับกายภาพ ระดับจิตใจ หรือระดับจิตวิญญาณ สภาพของโลกภายในของคุณจะสะท้อนออกมาในประสบการณ์ภายนอก และในทางกลับกัน ตัวอย่างเช่น สภาพแวดล้อมภายนอกของคุณอาจรู้สึกควบคุมไม่ได้หากคุณเครียดหรือวุ่นวาย ในทำนองเดียวกัน การสร้างระเบียบในชีวิตภายนอกของคุณ สามารถช่วยทำให้สภาวะภายในของคุณสงบลงได้ การทำความเข้าใจความสอดคล้องนี้จะทำให้คุณตระหนักได้ว่าการเปลี่ยนแปลงภายในเล็กน้อยสามารถส่งผลต่อชีวิตของคุณ ส่งผลต่อความสัมพันธ์ การงาน และสุขภาพ แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงกันของทุกสิ่งในจักรวาล 3. หลักการของการสั่นสะเทือน หลักการนี้ระบุว่าทุกสิ่งในจักรวาลมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาและสั่นสะเทือนด้วยความถี่ของตัวเอง ไม่มีสิ่งใดอยู่นิ่งอย่างแท้จริง สสารและพลังงานทั้งหมดอยู่ในสถานะของการสั่นสะเทือน ไม่มีสิ่งใดพักอยู่ ทุกสิ่งเคลื่อนไหว ทุกสิ่งสั่นสะเทือน ตามหลักการสั่นสะเทือน ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ตั้งแต่อะตอมที่เล็กที่สุดไปจนถึงดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุด ความคิด อารมณ์ และวัตถุทุกอย่างมีความถี่ของการสั่นสะเทือนของตัวเอง เมื่อคุณอยู่ในสภาวะของความสุขหรือความรัก พลังงานของคุณจะสั่นสะเทือนที่ความถี่ที่สูงขึ้น ดึงดูดประสบการณ์การสั่นสะเทือนสูงที่คล้ายคลึงกัน ในทางกลับกัน อารมณ์เชิงลบ เช่น ความกลัวหรือความโกรธ จะสั่นสะเทือนที่ความถี่ที่ต่ำกว่า และมักจะดึงดูดประสบการณ์เดียวกันเข้ามามากขึ้น การตระหนักถึงการสั่นสะเทือนของคุณ จะช่วยให้คุณเปลี่ยนพลังงานของคุณไปสู่ประสบการณ์เชิงบวกมากขึ้นอย่างมีสติ นี่คือหลักการเฮอร์เมติกข้อที่ 3 จากทั้งหมด 7 ข้อ ที่เตือนเราว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังงาน และอารมณ์ ความรู้สึก และสุขภาพร่างกายของเราได้รับอิทธิพลจากการสั่นสะเทือน 4. หลักการของขั้วตรงข้าม หลักการนี้ตั้งสมมุติฐานว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีคู่ตรงข้ามกัน ซึ่งอันที่จริงแล้วเป็นสิ่งเดียวกัน ต่างกันเพียงระดับเท่านั้น ตัวอย่างเช่น ร้อนและเย็นเป็นสองอุณหภูมิที่ต่างกันสุดขั้ว แต่ทั้งสองเชื่อมโยงกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมีคู่ตรงข้าม ทุกสิ่งทุกอย่างมีขั้วตรงข้ามกัน หลักการของขั้วตรงข้าม แสดงให้เราเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีสิ่งที่ตรงข้ามกัน เช่น ร้อนและเย็น สว่างและมืด หรือความสุขและความเศร้า สิ่งตรงข้ามเหล่านี้มีระดับที่แตกต่างกันของสิ่งเดียวกัน การเข้าใจสิ่งนี้ทำให้เราสามารถสลับไปมาระหว่างกันได้ ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณรู้สึกเศร้า คุณสามารถยอมรับว่าความสุขมีอยู่ในระดับเดียวกัน และการเปลี่ยนโฟกัสหรือการกระทำของคุณจะช่วยให้คุณก้าวไปสู่ความรู้สึกนั้นได้ หลักการของขั้วตรงข้ามสอนให้เราทราบว่าสิ่งตรงข้ามมีความจำเป็นต่อความสมดุล หากไม่มีความแตกต่าง เราก็จะไม่เข้าใจหรือชื่นชมด้านบวกของชีวิต หลักการนี้ช่วยให้เราจัดการกับความท้าทายในชีวิตได้โดยมองว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดความสมดุล 5. หลักการแห่งจังหวะ หลักการนี้แสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างไหลเข้าไหลออก ขึ้นและลง และมีน้ำขึ้นน้ำลง หลักการนี้เน้นย้ำถึงธรรมชาติของวัฏจักรชีวิตและจักรวาล ทุกสิ่งทุกอย่างไหลเข้าและออก ทุกสิ่งทุกอย่างมีน้ำขึ้นน้ำลง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นและลง หลักการแห่งจังหวะสอนว่าทุกสิ่งในชีวิตเคลื่อนตัวเป็นวัฏจักร มีขึ้นมีลง มีสูงมีต่ำ มีจุดสูงสุดและจุดต่ำสุด จังหวะเหล่านี้พบได้ในธรรมชาติ ฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลง อารมณ์ของเรา ช่วงเวลาแห่งความสุขและความทุกข์ คือวัฏจักรของการเติบโตส่วนบุคคลของเรา การเข้าใจจังหวะ จะช่วยให้คุณยอมรับว่าช่วงเวลาที่ยากลำบากเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว เช่นเดียวกับช่วงเวลาที่ดีที่จะกลับมาอีกครั้ง แทนที่จะต่อต้านความผันผวนตามธรรมชาติเหล่านี้ หลักการนี้จะสนับสนุนให้คุณดำเนินชีวิตไปตามจังหวะ เมื่อคุณเข้าใจว่าทุกสิ่งมีเวลาของมัน คุณจะสงบสติอารมณ์ได้ง่ายขึ้นในช่วงเวลาที่ยากลำบาก โดยรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ 6. หลักแห่งเหตุและผล หลักนี้ระบุว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ และสาเหตุทุกประการย่อมมีผลกระทบ และผลกระทบทุกประการย่อมมีสาเหตุ หลักนี้เน้นย้ำถึงความเชื่อมโยงกันของเหตุการณ์และการกระทำ ทุกสาเหตุล้วนมีผล และผลทุกประการล้วนมีสาเหตุ หลักการนี้เตือนเราว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกเหตุการณ์ ทุกผลลัพธ์ ล้วนเป็นผลลัพธ์จากการกระทำหรือสาเหตุเฉพาะเจาะจง ไม่ว่าจะมองเห็นหรือซ่อนอยู่ สิ่งที่คุณทำ คิด หรือพูด จะก่อให้เกิดผลที่ย้อนกลับมาหาคุณ นี่คือกฎแห่งความรับผิดชอบสากล หากคุณต้องการผลลัพธ์เชิงบวก คุณต้องสร้างสาเหตุเชิงบวก เช่น การปฏิบัติธรรม การทำงานหนัก หรือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน หลักการนี้จะทำให้คุณมีพลังโดยทำให้ชัดเจนว่าคุณสามารถกำหนดอนาคตของคุณได้จากการเลือกของคุณในวันนี้ เป็นเรื่องของการรับผิดชอบต่อผลที่ตามมาจากการกระทำของคุณ 7. หลักการเรื่องเพศ หลักการนี้ยืนยันว่าเพศมีอยู่ในทุกสิ่งและแสดงออกมาในรูปของหลักการของผู้ชายและผู้หญิง หลักการนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของความสมดุลระหว่างพลังเหล่านี้ในการสร้างสรรค์และการดำรงอยู่ เพศอยู่ในทุกสิ่ง ทุกสิ่งมีหลักการความเป็นชาย และความเป็นหญิง หลักการเรื่องเพศไม่ได้หมายความถึงเพศทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังหมายความถึงความสมดุลของพลังงานเพศชายและเพศหญิงที่มีอยู่ในทุกสิ่ง พลังงานเพศชายหมายถึงการกระทำ ตันกะ และความมั่นใจ ในขณะที่พลังงานเพศหญิงหมายถึงสัญชาตญาณ การรับรู้ และการเลี้ยงดู พลังงานทั้งสองอย่างนี้มีความจำเป็นต่อการสร้างสรรค์และความสมดุล ตัวอย่างเช่น ในกระบวนการสร้างสรรค์ใดๆ คุณต้องมีวินัย เพศชาย เพื่อทำให้สิ่งต่างๆสำเร็จลุล่วง และต้องมีแรงบันดาลใจ เพศหญิง เพื่อสร้างแนวคิดขึ้นมา นี่คือหลักการเฮอร์เมติกสุดท้ายใน 7 ประการที่สอนเราว่าความสมดุลระหว่างพลังงานเหล่านี้มีความจำเป็นต่อความกลมกลืนในทุกแง่มุมของชีวิต ตั้งแต่การทำงานไปจนถึงความสัมพันธ์ การยอมรับทั้งสองด้านจะช่วยให้คุณมีความสมบูรณ์และปฏิบัติได้จริงมากขึ้นในการกระทำและการตัดสินใจของคุณ ความคิดแบบเฮอร์เมติก มนุษย์ประกอบด้วยองค์ประกอบหรือระดับหลัก 3 ประการ ได้แก่ ร่างกาย วิญญาณและวิญญาณ ร่างกายเป็นภาชนะทางกายภาพที่บรรจุวิญญาณและวิญญาณ และอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของโลกวัตถุ วิญญาณเป็นตัวกลางระหว่างร่างกายและวิญญาณ และเป็นที่ตั้งของชีวิตทางจิตใจและอารมณ์ของแต่ละบุคคล วิญญาณคือประกายศักดิ์สิทธิ์ภายในตัวบุคคล เป็นส่วนหนึ่งของตัวตนที่เชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากที่สุด